ปึ๊บ เรียบร้อย อู้ อุ้ย สีหนักๆครับ สีหนักๆ สีหนักๆ เอาเลยครับ กลางๆ เอา น้องเวล เอาเลย อยู่ หนักบ่ เออ ตึงๆแล้ว ตัวใหญ่ ก่อนจะตกปลาทุกครั้งต้องเช็คหน้าสายว่าดีคือบ่ดีครับ หม่องนี้คือสำคัญเลยครับ คันแม่นตรงนี้บ่แน่นหรือว่ามึย เฮ็ดให้ปลาหลุดไปได้ครับ หลุดไปทางตะกร้อเลย ตรงนี้สำคัญที่สุด คันแม่นผมได้เหยื่อปลาตัวใหญ่ๆ หรือว่ามันติดตอ ครั้งต่อไปผมจะต้องยักใหม่ หรือว่ามัดใหม่นะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ บ่มีปลาใหญ่ ใช้งานได้ สวัสดีตอนเช้าครับ พาทุกท่านเข้าหมายตกปลาหน้าดิน เหลียวเบิ่งคือกันกับน้ำบ่ไหลครับ แต่ว่ามันไหลอยู่เนาะ อยู่หน้าฝายขี่รถผ่านมาน้ำไหลอยู่ครับ นิ่งข้างบน แต่ว่าข้างล่างไหล ลุ้นเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้จะพามากินข้าวปลานะครับ น้ำนิ่งๆจั่งซี้ ปลากินดี แต่ว่าน้ำนิ่งก็มีปัญหาคือกันครับ ก็คือปลาน้อยมันกวนเบ็ดนะครับ คันน้ำนิ่งหลาย น้ำตอนนี้อยู่ประมาณ น่าจะสี่เมตรครับ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งเฮาลงไปยืนอยู่ข้างล่างพู้นเนาะ ช่วงหน้าแล้งอยู่ประมาณสองเมตร สี่ สี่เมตรถึงห้าเมตรพู้นแหละครับ น้ำ คิดว่า เหยื่อเก่าหมดแล้วครับ อันนี้ผมผสมใหม่เมื่อคืนนั่น ผสมหมาดๆเลย แล้วก็เอามาตกเลยครับ บ่ได้หมักบ่ได้หยังไว้ แต่ว่าผสมสูตรใหม่ ลองเบิ่งครับ ปลาจะเข้าดีบ่มื้อนี้ พู้นน่ะ ห้ำอ่อนว่าซั่น มีแต่เข้าไป เต็มอากลากอยู่ <laughs> เห็นส้นเบ็ดบ่ครับ เวลายักเบ็ดหม้องนี้ผมว่ามันก็สำคัญคือกันเดะ หลายๆท่านอาจจะมองข้าม เวลาผมยักผมจะสอดเข้าไปในรู สอดเข้าไปด้านหลังเนาะครับ ลักษณะยามปลาติดเบ็ด ยามเราดึงมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ มันจะเฮ็ดให้โตเบ็ดดึงปลาไว้เนาะครับเนาะ ดึงปลาไว้บ่ให้บ่ให้หลุด คันแม่นคันแม่นเราสอดเข้าไปทางหน้า แล้วยามเราดึงมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ คล้ายๆว่าดึงไปทางหน้า แล้วตัวเบ็ดจะถอนออกจากปากปลา อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ลองเบิ่งครับบางเที่ยปลาอยู่เบ็ดดี สอดเข้าไปทางหลัง ให้มันโผล่ออกมาทางหน้า เม็ดโฟมใส่กลางนะครับ เบ็ดเบอร์เก้า คันเราใส่น้อยหลาย เบ็ดจะบ่ลอย แต่ว่าคันเราใส่ลอยใส่ใหญ่หลายนี่ เบ็ดจะลอยคัก ปลาจะบ่ค่อยถึก มันจะไปเกาะหางมากกว่า ไม่แล้วครับ แปดนาฬิกาลุ้นเบิ่งนำกันครับ น้องแพรวมาฮอดพอดีครับ
สวัสดีจ้า
ปลากำลังเล่นเบ็ดอยู่ พอดีแหละ ได้วัดเบ็ด <laughs> พร้อมบ่มื้อนี้
พร้อม
<laughs> พื้นที่เรามันแห้งดีแล้วครับ ฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้ว อืมเอาไหม อยู่แล้วอยู่แล้ว สายย้อนเลยครับ
เอาเลยเนาะ
เอาเลย สายย้อนแล้วแต่ว่าบ่แน่ใจอยู่คือบ่อยู่ <laughs> หนักบ่
บ่
แสดงว่าบ่อยู่ครับ กดสองเที่ยไปอาลาเลยหลุด อืมบ่เป็นหยังครับ เขาไว้อยู่เขาไว้อยู่ ลักษณะนี้มันบ่อยู่เบ็ดครับ คือมันกดแล้วมันมันหลุดเนาะคันแม่นมันกดต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยคืออยู่เบ็ดแน่นอน <laughs>
ตรงกลางรัก
ตรงกลางสองหลักนี่ มันจังสิบ่ไปของหมู่ เออได้อยู่ดอกพลาดหลังที่สองบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวบ่ได้จับโดน
<laughs> คันแรกใส่มือครับ เอาแล้วลุงเพล เดี๋ยวรอจังหวะจักหน่อย เอาเลย เออ ปึ๊บ
อืม
เรียบร้อยอู้
อยู่
อุ้ยสีหนักๆครับ สีหนักๆสีหนักๆ
อู้ดึงเหียง
ตัวใหญ่ดินี่
บ่ปานใดดอก
แม่นบ่คือว่าดึงแห้งสั่น <laughs> ไอ้นะ
ได้งามอยู่
สวยงามครับ เป็นในวัดเบ็ดแล้ว <laughs> หมานหมาน แต้มแรกแหกหมานของ เสาร์นี้ หลุดไปแต้มหนึ่งก็บ่เป็นหยังครับ ไม้แรก กินไว้
แต้มแรกแหกหมานจ้า
<laughs>
ใส่กระชังเฮาเด้
เหลือคันกลางครับ ซ้ายกับขวากินแล้วไม้แรก เหลือคันกลาง อืมอืมคันกลางครับ เอาเลยครับคันกลาง เอาหนูเวล
เอาแล้วอู้
เอาเลย อยู่ หนักบ่
ไปตึง
เออ ตึงๆแล้วตัวใหญ่มาครับ เอามาลงกลางเด้อ
ๆอู้ขนาดเดินเบ็ด
ใหญ่ดิตัวใหญ่ดินี่เอ้ยเอ้ยเฮ้ยปลายังอ่ะ
ปลากระมัง
เออปลากระมังปลากระมัง
โอ้ไปตีสองดวง
ก็เลยหนักดิ
ก็เล่นหนัก
<laughs> นี่แหละครับข้อดีของเบ็ดหลายๆดวงซอยกันทำมาหากิน <laughs>
<laughs> เบ็ดติดสองดวงก็เล่นหนัก
เออ มัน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 เอาให้ตรงเด้อ <laughs> จัดเองเลยครับมื้อนี้ <laughs> ลงโทษ <laughs> บ่มาสามเที่ยลงโทษเลย <laughs> ความจริงน้องแพรวก็บ่ว่างนะครับก็เลยบ่ได้ให้มานำถึงมันหมื่นคือว่าโอ้ได้การแจ๋วเลยแจ๋วเลยหม้องเก่ากับหลังแรกฝั่งขวามือนั่นล่ะ <laughs> นั่นล่ะเฮาเฮาตีตั้งแต่หม้องเดียวล่ะครับส่ำเฮาอ่อยเหยื่อให้มันเป็นจุดจุดเดียวยามปลาเข้าปลาก็จะเข้าจุดนั้นจุดเดียว <laughs> อยู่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  อยู่พี่นาลอกเอาจักหน่อย หนักวะ เนี่ย
แต่ว่าตึงๆจักหน่อยเด้อ
แสดงว่าอยู่สัน เอออยู่อยู่แล้วครับ หัวเบ็ดใส่ไปใส่มาอยู่
ตรงนั้นอยู่
โอ้ นี่ก็มูผุนนี้ดิ
แม่น
<laughs> สวยงามสวยงามกดกระดิ่งก่อนแล้วพี่น้องสิดา
<laughs>
<laughs> มันจำเป็นเนาะครับ กระดิ่งนี่ คันเฮาบ่ใส่กระดิ่งเฮาสิบ่ฮู้เลยว่าปลากินเบ็ด เอาใส่สวยครับ <laughs> จำเป็นสำหรับนักตกปลา ผมก็พยายามจะให้มันดังค่อยที่สุด ปกติมันจะมีสองอันเนาะ อันนี้ผมใส่อันเดียว อีกอย่างหนึ่งคันแม่นเฮาเฮ็ดเป็นตุ้งติ่งหรือว่า เอา กระดาษทิชชู่มาใส่นี่ มันบ่ได้ยินเสียงมันก็บ่ม่วนครับ ได้ยินเสียงกระดิ่งดังนี่มันเป็นอีหยังที่ตื่นเต้นมากๆเลย <laughs>
ม่วนเนาะ เสียงกระดิ่งดังม่วนได้ลุ้น
ตีเองวัดเองเลยมื้อนี้ <laughs> แน่นอนอีหลี ไอ้ โอ้ยปลาใหญ่เข้าได้แม่สิเบิ่งน้องแพรวเหยื่อได้บ่ <laughs> ให้เพิ่นพากันมาหาซีเบ็ดครับ มาจากทางไกลประมาณยี่สิบกิโลพู้นแหละ หาอยู่หากินเนาะครับ เหยื่อไส้เดือน น้ำลงๆจังซี่หนูทางกินดีแล้วปลากระแยง
ยังได้สาว
<laughs>
ปลาอีหยังก็บ่ติดเตี้ย
กาก็หลายเด้ปากกาหัวสงคราม ฮึบ
ก็ตีเดียวเอาเมียไปแล้วสิครึ่งนึงละ ถ้าเก้าปากกาล่ะ ตอดที่ตอดมา
อืมโอ้ทางบุญเพิ่นหมานไว้ดึงขึ้นดึงขึ้น
ปลากระแยง
เออ
ติดเบ็ดบ้านน้ำไปนั่น
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางพุ่นครับ เหยื่อไส้เดือนเหยื่อครอบจักรวาลนะ
อืม
กินง่าย เอาเหยื่อเหม็นมานำบ่ล่ะแม่
อืมบ่มี
บ่มีติ
อืม
หืมเอ้ยไม่ยังขนาด
ว่าปลาอีหยังบัดนี้
ปลาปู
โอ้ย
ปลาบู
<laughs> ปลาบูก็มีบัดนี้
อืม ทอดกรอบ ปลาน้อยนะครับ
น้อยๆนึงเนาะ
<laughs> เอาไปทอด สิปลาน้อยก็ได้ปลาน้อยเนาะแม่
ก่อน อืม ก่อน
แนวมันกินง่ายยังบ่มีก้าง
อืม เอาไหม เอาไหมเอาไหม น้ำก็สิบ่เลิกปานใดเดะหม้องนี้มันความฟู
บ่ค่อยเลิกดอกครับ
ความฟูน่ะ
มันเลิกอยู่ช่วงกลางๆพู้นล่ะ
อืม
ตรงนี้ก็สิประมาณเพียงเอวนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าตมมันล่มซื่อ
เออก็อยู่ว่านี่ เพราะว่าความมันฟูน่ะ ของกิน
ตีน้ำเอิ้นเอา
อืม
เดี๋ยวปลากดก็เข้ามาแล้วมันตีน้ำดูๆ
อืม ได้ได้ปลาหยังก่อสองสามตัว
ปลาอีแป้งครับ
อืม
ทางบ้านเอิ้นปลาหยัง
ปลาเจนั่นบ่เอิ้น
แม่นปลาเก ปลากระสังแหน่
อืม
ปลาเก้งแหน่ แต่ภาษากลางเอิ้นปลากระมัง
อืม
บ้านเอิ้นปลาอีแป้งครับ
ปลาแกง เอา เอาจอบ เอาจอบก็ได้เรื่อย
มืดมาแลมาแล้วครับน้องแพรวเข้าบ้านแล้วเนาะครับไปเก็บผ้าเก็บแพรว่าซั่นย้านฝนตกห่ำ อยู่ครับ อยู่อยู่ ใส่หน่อยลงมาจักหน่อยครับ ปลากระมัง บ่ายกว่าๆ ปกติช่วงบ่ายนี่แหละครับปลาเข้าดี จะเข้าเล็งๆติดต่อกันต่อกันเรื่อยๆ อืม อืม อู้มาอีกแล้วครับ กะมังครับ ปลากะมังคือเก่านั่นละ หลังจากที่น้องแพรวกลับก็ได้มาสองแต้มนะครับ ผมว่าจะพอแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสอง ปลาเฮาที่ได้มื้อนี้ผมว่าจะเอาไปเฮ็ดปลาส้มครับ เฮ็ดปลาส้มกินลองเบิ่ง ที่แรกว่าจะพาพี่พาน้องกินข้าวปลาว่าซั่น เลยบ่ได้เฮ็ดจ้อยนะครับ นี่ครับผลงานเฮา สี่ห้าหก หกแต้มเนาะ ได้สวยใช้งามอยู่ดอก ผมเห็น เอฟ ซี หลายๆท่านแนะนำเข้ามาว่าลองเฮ็ดปลาส้มลองเบิ่งปลากะมังนี่เฮ็ดปลาส้มแซ่บว่าซั่น ผมก็เลยว่าจะเฮ็ดปลาส้มลองเบิ่งนะครับ บ่ได้เฮ็ดเมนูให้พี่ให้น้องเบิ่ง จั่งถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันว่าจะออกมาเป็นจั่งใด จะแซ่บคือบ่แซ่บครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตเก็บเบ็ดกลับบ้านกันครับ ตุ้มก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ลองเบิ่งครับ ปกติน้องแพรวจะเฮ็ดตั้งแต่ส้มหมู
คือกันนี่ล่ะ
<laughs> คือกันนี่แหละเนาะ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดส้มปลาให้กินเนาะ เฮาก็ได้มาเฮาก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ย
ส่วน
ลองเบิ่งครับ
ส่วนมากจะเฮ็ดแต่ปลาสวาย
อืม แม่น
เนาะ
ปลาสวาย ปลาสวายไอ้ลงป่ามาเฮ็ดกินดีดี
แม่น
ผมมักครับ ยามเอามาทอดบัดนี้ โอ้ เนื้อมันออกมันๆเนาะ ปลาสวายเนาะ
เครื่องปรุงเราก็มีกระเทียมแล้วก็ข้าวเหนียวเนาะจ้า ข้าวเหนียวแช่น้ำหน่อยหนึ่ง เขาจะได้บ่เป็นก้อน แล้วก็มีผงนัว มีเกลือ ใส่เกลือไปประมาณสองช้อน
สองช้อนโต๊ะ
แล้วก็น้ำตาลจ้า เฮ็ดส้มนี่ต้องใส่น้ำตาล
ให้มันหวานบ่
<laughs>
<laughs>
ให้เขาตัด ตัด ตัดอิหยังก่อนล่ะ ตัด ตัดยีน ตัดยีด ตัดอิหยังจักอย่างนี่ล่ะ เขาก็จะแซ่บ อะ เติมเกลืออีกหน่อยหนึ่ง
ได้เมียใหม่ครับ <laughs> กำลังเป็นสาวอ่อๆเลย <laughs> ตัดผมสั้นก็ตาฮักตัวละ
<laughs> ไปตัดออกอีกแล้ว นั่งตัดเอง มัน
<laughs> คราวที่แล้วสั้นบ่พอแม่นบ่
<laughs> ฟังบ่ได้
เพิ่นเพิ่นลอยมาเก็บผ้าแล้วเพิ่นมาตัดผมอีกครับ
<laughs>
<laughs> ว่างหลาย
คลุก คลุกให้เข้ากันเลยจ้า คลุกเข้า คลุกเข้าไปเลย
แล้วเราจะใส่กระปุกไว้เนาะ
จ้า
อีกจักมื้อกินได้นี่
ประมาณสามมื้อ
ประมาณสามมื้อ เอา จั่งมาเบิ่งนำกันครับ อยู่ในเมนูคันแม่นเป็นคันแม่นบ่เป็นก็บ่มีอยู่ในเมนู
<laughs>
<laughs> ต้องเป็นแล้วเนาะ
ถ้าอากาศร้อนร้อนก็สองมื้อกินได้เลย
<laughs> เออ อาจจะมีการเฮ็ดกินอยู่ในเมนูคลิปหน้า <laughs> ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ <laughs> คันบ่มีก็แสดงว่าเน่า <laughs> เอา
อันนี้ อันนี้ส้มปลาเนาะ
เออ
เราบ่เคยเฮ็ดส้มปลาตะเพียน ส้มปลากะมังจักเที่ย เฮ็ดแต่ส้มปลา ส้มปลาตอง
อ้ายว่าไอ้
ส้มปลาตองกาย
เกลือกับกระเทียมหลายนี่บ่มีบูด จั่งใดก็เป็น
ใส่อีก
บ่ <laughs> พูดถึงอะนะมันพอแล้วล่ะ
<laughs> ฮะ
ใส่อีกมันสิบ่เค็มบ่
บ่ อือ ใส่อีกหน่อยหนึ่ง
อืม จัดไป
คลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน ข้าวเหนียวกับกระเทียมนี่คลุกเข้ากันแล้วเราก็จะยัด ยัดใส่ท้องปลาเนาะจ้า ยัดใส่ท้องปลาแบบนี้เลย คันเราเอาไปหมกเอาไปทอด เขาก็จะกินได้เบิดซุอย่าง
น้องแพรวหนีมาคิดว่าปลาจะบ่กินเบ็ดซะแล้วครับ
<laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาย้านฝนตกรำผ้า
ปลา เออ ฟ้าฝนก็บ่เป็นใจ ยังได้สองตัวขึ้นมาอยู่ก็ยังดีอยู่
เมื่อกี้แพรวลืมบอกเนาะจ้า ก่อนที่จะมา ก่อนที่จะเอามาปรุงรสนี่ แพรวเอาไปแช่เกลือจ้า แช่เกลือสองชั่วโมง แล้วก็เอาแช่น้ำข้าวม่าชั่วโมงหนึ่งจ้า ล้างน้ำให้สะอาดเลย
แช่หยัง แช่ปลา
แม่น เอาปลาไปแช่น้ำข้าวม่า เอาปลาไปแช่เกลือ หมักไว้ เอา เอามาแล้วเฮ็ดเลยบ่ได้เดะ
อืม
ปลาส้ม
สำหรับผู้ที่บ่เคยเฮ็ดก็ไปเฮ็ดลองเบิ่งนะครับเนาะ
แช่น้ำข้าวม่านี่จะดีเลย ดับคาว
พอบ่ล่ะนี่
พอ
หกตัวพอดีแล้วเนาะ ทอดก็แซ่บ ปิ้งก็แซ่บ บ่พื้นปลาส้ม
แม่น เอาโปะไว้ข้างนอกจ้าที่เหลือ
เนาะ จั่งมาเบิ่งนำกันครับ บัดนี้จะมีปลาอยู่ในเมนูบ่ <laughs>
<laughs> แต่ส้ม แต่ส้มปลาสวายยังได้กินเนาะ
เออ อันนี้สิบ่ได้กินอยู่บ่ติ
เออ เรียบร้อยจ้า